ถอดกางเกงออกซะ แล้วนายมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คุณผู้หญิงครับผมว่า
อ่ะประตูอยู่ด้านนั้นนะเชิญ อืมใช้ได้นี่ ส่วนพวกนายก็ใส่กางเกงแล้วออกไปได้แล้วนะ นี่ ฉันบอกให้นายใส่กางเกงได้แล้วไง
ถ้างั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อ มีอีกอย่าง ฉันดีใจนะที่ได้คนมีประสบการณ์โชกโชนแบบนายมาร่วมงานด้วย
อ้าวคุณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมครับผมชื่อเคน
ครับผมเบสนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยถามผมได้ตลอดนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับ คือผมมีเรื่องสงสัยนะครับ เกี่ยวกับ คุณเอิญที่เป็น CEO พวกคุณนะครับ
อืม
ผมไม่รู้จะพูดไงดีอะ
เออ ขอให้พวกคุณถอดกางเกงใช่ไหม
ใช่ครับ คือ มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยมันก็เรื่องปกติแล้วนะคุณผู้ชายในออฟฟิศนี่ทุกคนเนี่ยเขาก็ผ่านด่านนี้กันหมดแล้วครับ
ทุกคนเลยเหรอครับ
ใช่ครับนี่ผมมีอะไรให้คุณดูด้วยนะ นี่ไงรายชื่อของพนักงานผู้ชายในออฟฟิศทุกคนที่ต้องเข้าพบกับคุณเอิญเป็นการส่วนตัวภายในเดือนนี้นะ แสดงว่าแต่ละคนเนี่ยการงานน่าจะไปได้รุ่งเลยนะครับ ส่วนคุณชื่ออะไรนะ คุณเบสใช่ไหมครับ คุณเบสอยู่บริเวณที่ นี่พอดีเลยมีในรายชื่อพบกับคุณเอิญช่วงอาทิตย์หน้า ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคุณเอิญเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกที่ใช้อำนาจไปในทางด้านนี้นะคุณ
แล้วพวกคุณยอมกันเหรอครับ
โอ้ยมันก็ไม่เลวหรอกครับ แถมคุณเอิญเนี่ยแจกโบนัสก้อนใหญ่ฟรีๆด้วยนะ เขาเนี่ยทั้งสวยแล้วก็เป็นคนที่ร้อนแรงมากด้วย
แต่ ผมมีเมียนะครับ
คุณผมเองก็มีเมียแล้วเหมือนกันผู้ชายทุกคนในออฟฟิศเนี่ยก็มีเมียกันหมดแล้วเหมือนกัน ยังไงก็ขอให้เป็นวันเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ทำงานวันแรกเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะ
แหม ถ้าให้เข็มเดาเนี่ย เพื่อนร่วมงานของเบสต้องชอบเบสแน่ๆเลย ใช่ไหม
มันก็จริงแหละ แต่เข็ม เบสมีเรื่องจะถามเข็มนิดหน่อยอะ นี่ แค่สมมุตินะ เข็มจะว่าอะไรไหมอะถ้าเบสบอกว่าเบสตกงานอะ
ทำไม เบสถึงถามแบบเนี้ย เบสเพิ่งได้งานไม่ใช่เหรอ
ก็ แค่เรื่องสมมุติไง
อ๋อ ถ้าสมมุตินะ เข็มก็คงเศร้านิดหน่อยอะแต่เข็มคงคิดมากเรื่องเราสองคนมากกว่า
ถ้างั้น เข้าบ้านกันดีกว่านะ ขออนุญาตนะครับ
อ๋อ ฉันว่าฉันจะเรียกนายมาเข้าพบอยู่พอดีเลยอะ
คือที่ผมมาเนี่ยผมจะ
เดี๋ยวก่อน นายฟังที่ฉันพูดหน่อยได้ไหม
ครับ
ฉันมีข้อเสนอมาให้นายนะ มีคนบอกนายหรือยังเกี่ยวกับตารางที่ต้องพบฉัน
ครับ
อืม ดี วันนี้หัวหน้าแผนกที่นัดฉันไว้เขาแคนเซิลไปแล้วอะนายมาแทนเขาสิ ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า นายจะได้ทุกอย่างตามที่นายต้องการ รวมถึง ตำแหน่ง CEO
คือผม
เออ ฉันเข้าใจว่ามันดูว้าวมากเลยใช่ไหมล่ะ เพราะว่านายเพิ่งมาทำงานได้แค่2 วันนายก็ได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว ฉันรู้นะว่ามันคาดไม่ถึง แต่ฉันคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะ และฉันก็รู้ด้วยว่าภรรยาของนายกำลังตั้งครรภ์ใช่ไหมล่ะ ค่าใช้จ่ายคงจะเยอะน่าดู เป็นฉันนะ ฉันจะรีบคว้าโอกาสไว้เลย ง่ายๆก็คือนายจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีก5 เท่า นายคิดว่าไง
ครับ
โอเค งั้นฉันจะรอนายที่นี่ตอน6 โมงเย็น
ขออนุญาตครับ
ไหน นายลองมาโชว์ความสามารถของนายให้ฉันดูหน่อยสิ
คุณเอิญครับ ที่ผมมาเนี่ย ผมจะมาขอลาออกครับ
ว่าไงนะ
ผมขอปฏิเสธการเข้าพบเป็นการส่วนตัวกับคุณครับ
แต่ว่านายจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะ เอางี้ ถ้านายไม่เชื่อว่าฉันจะให้ตำแหน่งนายจริงๆเนี่ย ฉันขอยืนยันตรงนี้เลยนะ ว่าฉันไม่ผิดคำสัญญากับใคร
ผมมีครอบครัวแล้วครับ แล้วก็มีภรรยาแล้วด้วย ผมรักพวกเขามากๆครับ ไม่ว่าจะงานไหน ตำแหน่งไหน ก็แทนที่พวกเขาไม่ได้ครับ ผมขอตัวนะครับ
ฉันยินดีกับคุณด้วยนะคะคุณเบส คุณได้ผ่านการเข้ารอบแล้ว ที่ผ่านมามันเป็นแค่การคัดเลือกเท่านั้นนะคะ
หมายความว่าไงล่ะครับ
คือว่าตอนนี้ฉันกำลังหาหัวหน้างานคนใหม่ ฉันไม่ได้ต้องการใครก็ได้ ฉันต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์อย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ ฉันไม่เคยเจอใครที่ซื่อสัตย์เหมือนคุณเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณเบส
นี่พวกคุณรู้เรื่องทั้งหมดมาตลอดเลยครับ
ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับ พวกเราทุกคนเนี่ยแสดงเก่งไหมครับ เอาตรงๆนะครับ ตอนที่ผมเห็นคุณทำหน้าเหวอตอนเห็นตารางเนี่ย ผมเกือบหลุดขำแน่
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฉันขอแต่งตั้งให้คุณเป็น CEO นะคะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องตารางอะไรนั่นคุณไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอยู่จริง
ครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ
มองอะไรมองอะไรเจ้านายมึงด้วย
เออ กูรู้ โอ้โห ทำอย่างกับมึงไม่มองอ่ะ
ตลกครับ